อีกทีนึง
เมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้อวนปลาหลังเขียวเป็นอาชีพหลักเพราะว่าวิธีการทำประมงอวนปลาหลังเขียวเนี่ยมันต้องใช้แรงสะบัดซึ่งเราสะบัดไม่เป็นทำไม่ไหมออกไปตั้งแต่สี่โมงเย็นสาวอวนเข้ามาถึงฝั่งประมาณสองทุ่มสะบัดปลากว่าจะขึ้นปลาเสร็จสว่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยากนะอวนปลาหลังเขียวไม่ใช่ว่าใครจะทำประมงได้ง่ายๆ จนมาปีสี่แปด สี่เก้าปลาทูมันเริ่มน้อยลงแล้วก็ออกไปก็ไม่ค่อยได้แล้วก็ขาดทุนทีนี้ก็ปรับเปลี่ยนใช้อวนปลาหลังเขียวเป็นหลัก เลือกที่จะทำอวนปลาหลังเขียวเพราะว่าเรามีอวนอยู่แล้วทำเป็นอยู่บ้าง ที่นี่จะใช้วิธีการขึงขึงก็คือปล่อยอวนตามทะเลออกประมาณสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วก็วิ่งหาเชื้อแล้วก็ขึงเราเจอเชื้อปลาก็จะแย่หน้าไปสักยี่สิบยี่สิบลูกโป่งแช่ไว้สักสามถึงห้าทีแล้วก็สาวถ้ามันมีปลาติดมาเราก็จะวิ่งขึ้นไปเหนืออีกสักสองสามตัวอวนแล้วก็จะปล่อยอวนกลับมาแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือหาปลาเสาเดอร์วางปลามันจะรวมกันเป็นเป็นก้อนถ้าเสาเดอร์ไปจับเป็นลักษณะของวงก้อนใหญ่ๆเราก็จะวางล้อมเลยแล้ววิธีการหาปลากลางคืนก็คือหาปลาเลิก เวลากลางคืนเนี่ยในทะเลเนี่ยมันจะเกิดพายน้ำเวลาที่เราเจอฝูงปลาเยอะๆปลารังเขียวมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเป็นเส้นถ้าเราไปเจอฝูงปลาทูปลาทูมันอยู่เป็นก้อนมันก็จะแตกกระจายแต่ปลารังเขียวมันจะไม่แตกมันก็จะวิ่งตามเรือเราไปจะใช้วิธีการประมาณนี้ กับอวนปลารังเขียวมันก็จะมีหลายขนาดนะครับมันจะมีความลึกตั้งแต่หกร้อยตาสี่ร้อยตาสามร้อยตาสามร้อยห้าสิบแต่ละพื้นที่จะใช้ตาอวนไม่เหมือนกันนะครับแต่ความห่างของช่องช่องตาอวนเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับก็คือ สองจุดเก้า เซนความลึกของพื้นที่เราเนี่ยเราใช้สามร้อยห้าสิบตา สามารถออกได้ทั้งวันจับได้มากที่สุดคือในช่วงเย็น จะยึดวันพระเป็นวันถือของเราเคยฝืนออกเราเสียดายปลาพอออกไปแล้วของมันเสียเครื่องเสียอวนขาดมันก็เกิดความเชื่อว่าเอ้ยทีหลังไม่ออกดีฟ้าไม่คุ้มแล้วออกไปก็ไม่ใช่จะได้ปลาด้วยไม่เคยได้สักทีนึงมันก็เลยสืบทอดกันมานะครับแล้ววันพระมันก็จะเป็นวันยึดของลูกน้องเรือด้วยยึดให้ปลามันได้โตด้วย <laughs> ทะเลไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องพรวนดินไม่จับลูกปลารอให้ปลามันตัวโตเต็มวัยนะครับแล้วเราค่อยจับมันก็จะสร้างมูลค่าของปลาทรัพยากรในทะเลมันก็จะเพิ่มถ้าเราทำประมงแบบรับผิดชอบคิดว่า ทะเลอยู่ได้ชาวประมงก็อยู่ได้ แล้วเราก็มีกฎกติกาการใช้ประโยชน์สังร่วมกันห้ามอวนทุกชนิดวางล้อมสังต่อไปนี้เราจะไม่จับลูกปลาเราจะไม่ใช้อวนตาทีเราจะไม่ทิ้งขยะลงทะเลอะไรเงี้ยก็เป็นกฎกติกาที่เราใช้กันอยู่มันทำให้ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยสิบสี่ สิบห้าปีเนี่ยเราก็ยังหากินอยู่ที่บ้านเราแล้วก็ปลามันก็มีเพิ่มขึ้นตลอด